ครับหลังจากที่ท่านนายก
ท่านอยู่ตรงนี้ปรบมือดังๆให้กับท่านดังๆนะคะ
คิดว่าท่านก็จะมีโอกาสมาเยือนจังหวัดนครราชสีมา
เขาบอกว่าโอ้อยากเจอท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาวันนี้ท่านอยู่ตรงนี้ปรบมือดังๆให้กับท่านดังๆนะคะ
คิดว่าท่านก็จะมีโอกาสมาเยือนจังหวัดนครราชสีมา พวกเราชาวจังหวัดนครราชสีมาขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและก็ด้วยรอยยิ้มที่สดใสและพร้อมจะเป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินเราปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ท่านน่ารักเนี่ยให้พี่น้องได้
ทวีสินและคณะได้เดินทางมาถึง บริเวณลานย่าโมของอำเภอโพธิ์
<laughs>
ศาลรัฐมนตรี ร่วมนะคะทั้งสองท่านพอดีเลยนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็น